กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย เอ่อ วันนี้มาแปลกนะครับ โดยทั่วไปจะเออไปเปิดหน้าเมนูของ Roblox ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เรามาจะเล่นเกมนี้ ซึ่งถ้าเล่นเกมนี้โดยทั่วไปมันก็เป็นเกมปกติใช่ไหมครับ แต่ดูสิ่งที่ผมเจอนะครับ ภัยพิบัติที่หายากที่สุดในเกมครับ ลืมบอกชื่อเกมนะครับ เกมนี้ชื่อว่า Tornado Alley Ultimate นะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ลองไปเสิร์ชในเอ่อเว็บ Roblox โดยตรงได้ครับ เกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากทอร์นาโดซะส่วนใหญ่ ครับท่านผู้ชมผมเจอภัยพิบัติเจอเจอเอ่อสิ่งที่หายากที่สุดในเกมนะครับ โอกาสอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับท่านผู้ชมนะผมตายตลอดเลยเนี่ยโคตรเสียดายตังค์เลยอุตส่าห์จะได้นี่นะครับท่านผู้ชมมีทุกอย่างเลยต่อมาเป็นเฮอริเคนนะครับท่านผู้ชม Doomday ต้องมีเฮอริเคน เป็นเกมนี้เหมือนเป็นศูนย์รวมภัยพิบัติทุกอย่างนะครับ Doomday ถ้าท่านผู้ชมสามารถจะรอดมาได้ท่านผู้ชมจะได้ตังค์ มีโอกาสสูงที่ท่านผู้ชมจะเจอก็ถ้ามีโอกาสน้อยก็ต้องได้ตังค์เยอะ เพราะการมีโอกาสน้อยก็หมายถึงถึงความยาก หมายไม่ได้หมายถึงความยากเดินในการเจอนะครับหมายถึง ความยากในการที่ว่าจะเอาชีวิตรอดครับโอ้โดยทั่วไปนะครับถ้าจะเจอเฮอริเคนมันจะมีถึงเออหกห้าใช่ไหมครับมีถึงห้าแต่นี่คือหกนะครับท่านผู้ชมหกนี่ถือว่าอันตรายมากๆเลยนะนี่นะครับท่านผู้ชม ถึงแม้ผมจะเออเอาชีวิตรอดไม่ได้ตั้งแต่ภัยพิบัติแรกเพราะฟ้าผ่านะครับแต่ผมจะมาเอาชีวิตรอดในภัยพิบัตินี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับด้วยความเกลียดฟ้าผ่า โอ้ท่านผู้ชมผมตายเพราะว่าเออ หัวติดดินครับท่านผู้ชมโอ้รู้สึกแย่มากเลยท่านผู้ชมหัวติดดิน ยังไงก็นะครับท่านผู้ชม ผมก็ขอ เจอน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมน้ำท่วม มีน้ำท่วมด้วยนะครับโอ้โหเสียใจจริง แต่แถบด้านล่างไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่มีใครเห็นบ้างเลย จริง ตามจริงนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ย เออ ท่านผู้ชมยังไงอะ จะบอกยังไงดี ถ้าท่านผู้ชมเข้าใจ gameplay เนี่ยจะเข้าใจเลยว่า เออ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไปดูในวิกิของเอ่อ Tornado Alley Ultimate ท่านผู้ชมจะสามารถเห็นได้เลยว่านะครับว่า เอ่อในหมวดหมู่ Doomday เนี่ย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้เลยว่ามันจะเออในในความตายเนี่ยจะอยู่ในระดับ Deadly หรือว่าตายแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสิทธิ์รอด นี่แหละครับแถบด้านบน ภัยพิบัติ ภัยพิบัติเออน้ำท่วมแต่ว่าเป็นน้ำท่วมลาวานะครับท่านผู้ชม น้ำท่วมลาวาน้ำท่วมลาวา เราต้องมาดูกันนะครับว่าน้ำท่วมลาวานี่สูงเท่าไหร่นะครับ อยู่ด้านบนไม่ได้แปลว่าจะเออเอาชีวิตรอดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า วู้สูงหนึ่งร้อยหกสิบเมตรเลยเหรอ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเมตรเลย มีป้องกันไฟไม่ได้แปลว่าจะรอดนะครับท่านผู้ชม กันไฟไม่ได้ช่วยอะไรนะ ได้เลยนะครับท่านผู้ชม อย่างน้อยผมก็น่าจะรอดจากเออภัยพิบัติเออน้ำ ลาวาท่วม โอเคผมน่าจะรอดแล้วล่ะต้องระวังฟ้าผ่ามันด้วย ฝนกดท่านผู้ชมฝนกดฝนกด ต้องไปหลบในที่ร่มนะครับฝนกด ท่านผู้ชมเห็นเหมือนพายุหิมะแต่จริงๆเป็นฝนกรดนะครับท่านผู้ชม สีเขียวแบบนี้ฝนกรดแน่นอน ต้องไปหลบในที่ที่ ต้องหลบในที่แบบนี้แหละครับท่านผู้ชมไม่งั้นตาย ต้องถ้าท่านผู้ชมเจอฝนกรดให้หลบในที่ร่มนะครับ เพราะมันจะทำให้ผิวหนังของท่านผู้ชมอาจจะถูกละลายได้เหมือนกับกำแพงตรงนี้นะครับ แค่เออกำเออแค่เออถ้ากำแพงเป็นแบบนี้นี่ ผิวหนังไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมดูนะครับตัวตอนนี้ตัวผมกลายเป็นสีส้มแล้วหลังจากการโดนลาวาที่ไฟคลอกมา ไอไฟตรงนี้ไม่เกี่ยวกับลาวานะครับมันเป็นเอฟเฟกต์ของผมเอง ผมไม่แน่ใจหรอกนะครับว่า มันเป็นยังไงแต่ว่า ผมไม่มีโอกาสได้ฟังเลยนะครับอันนี้มันยากเกินไป ผมเพิ่งได้เล่นเอ่อเอ่อไอภัยพิบัตินี้มาเป็นครั้งแรกมันคงจะยากกว่าการเอาชีวิตรอดนะครับ เสียดายเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นี่ ยังไงอะ เสียดายจริงๆนะเสียดายเวลาที่ไม่ได้อัดคลิปมันจะเหลือหลักฐานเอาไว้บ้างเออแสดงไว้ ว่า เออเคยเจอมาแล้วนะอะไรประมาณนั้นนะเลยต้องมาอัดคลิปแบบนี้โอ้สึนามิครับท่านผู้ชมสึนามิหลบที่สูงหลบที่สูง ตรงนี้น่าจะสูงแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมดูเลยนะครับตอนนี้สึนามิสูงเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่ ง่ายๆ ลาวายังสูงถึงร้อยหกสิบไอ้นี่สึนามิแค่หนึ่งร้อยสี่เป็นอะไรไปนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับมีคนตายเพียบเลยครับ อันนี้มันบ้าเกินไปแล้วครับท่านผู้ชม อย่าบอกว่ารอบต่อ ทำไมเสียงเพลงมันแปลกๆครับท่านผู้ชม ผมว่ามันยังไม่จบ อ้าว จบแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูรอบต่อไปกันนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นี่นะครับไม่มีใครเอาชีวิตรอดได้เลย เพราะเออ ครูจะพิมพ์ว่า impossible แกเป็น imposter ใช่ไหมครับ อันนี้ครับ It's impossible to survive ยาก มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาชีวิตรอดนะ ผมหวังว่ารอบต่อไปจะเป็นเอ่อ ผมหวังว่ารอบต่อไปจะเป็นแบบ เออโยดูมอะไรประมาณนั้นนะ เออเอาฟาร์มไปแล้วกันนะครับ เหนื่อยแล้ว คลิปนี้อาจจะนานนะครับ เพราะว่าเออ เออ ยังไงอะ เจอนี่มาเยอะมากเลย อืม อืม โอเคนะครับ เออ รอบนี้จะเป็น ซี ซี เออ มันไม่ได้เรียกว่าซีอุส แต่ผมชอบเรียกว่าซีอุส มันเรียกว่าซุด เทพเจ้าซุด เทพแห่งสายฟ้านะครับ ถ้าชีวิตรอดนี้ได้จะได้เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ว สามร้อยใช่ไหมครับ หรือว่าสามร้อยห้าสิบ ถ้าผู้ชมจำได้ไหมครับ ผมกลับไปดูย้อนหลังไม่ได้ตอนนี้ เพราะตอนนี้ผมกำลัง เออดูเกมอยู่ แล้วผมก็ใช้โปรแกรมนี้อัดด้วย ก็ดูไม่ได้อยู่ดี นะครับท่านผู้ชม แต่บอกตามตรงเลยนะครับว่าผมเออรวยเกมนี้มาก ฟังดูอาจจะงงๆนะครับท่านผู้ชม ผมไม่ได้หมายถึงว่ารวยตังในเกมนี้ครับมีแค่สามพันเอง ถ้าดูจากคนอื่นแล้วก็มีแค่ แค่ห้าล้านเองนะครับท่านผู้ชม เขามีแค่ห้าล้านเองนะครับท่านผู้ชม ผมมีตั้งสามพันเลยนะครับท่านผู้ชม ผมเลยบอกว่าผมไม่รวยนะครับท่านผู้ชม เราต้องไปหลบที่ร่มนะครับ ถ้าเจอพายุซุสเนี่ย เนื่องจากเอ่อ ฟ้าผ่าที่รุนแรงของมันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่าทอร์นาโดมันอยู่ตรงนี้แล้ว หลบตรงนี้ไม่น่าจะปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม เราต้องน่าจะควรจะไปหลบในร้านที่อยู่ใกล้ตรงนี้มากที่สุดนะครับเพราะว่า มันน่าจะปลอดภัยเพราะว่ามีร่มนะครับตรงนี้ โอ้ นึกว่าตรงนี้จะเป็นของนะครับ แต่เราควรจะที่ร่มมากกว่า ไอไอ อาร์ E F เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่า E F เห็นด้านบนมัน E F เนี่ยก็คือความ เขาเรียกว่าความ ความใหญ่ของทอร์นาโดและเออความเร็วนะครับ ยิ่งทอร์นาโดใหญ่เท่าไหร่มันก็จะยิ่ง E F สูง รู้สึกว่า E F ห้านะครับท่านผู้ชม E F ห้า E F ห้า ก็เป็นทอร์นาโดที่ใหญ่ที่สุดโอ้ท่านผู้ชมผมโดนฟ้าผ่าอีกแล้วอะไรอ่ะท่านผู้ชมผมผมผม โอ้ท่านผู้ชมผมกินไอติมตายเลย